สวัสดีครับ Freedom Bike Thailand Channel ครับ ก็พอดีวันนี้เดี๋ยว
อืม
น้องแอมเขา
อืม
อนุญาต
ไม่ได้อนุญาตแค่จะให้ไปดู
อ๋อไปดูเฉยๆ
แล้วทีของหนูไม่เห็นให้เลย
ให้เดี๋ยว คือ
โอ้ยอย่ามาพูด
คือเนี่ย อันเนี้ยเบาะของเราอ่ะมันเก่ามากดูดิ ดูสภาพเนี่ย
อ่ะให้ดู
มันเก่าเนี่ยดูมันเก่ามากอ่ะดูแบบมันทุเรศอ่ะโคตรทุเรศเลยเนี่ย
ดำปีดูข้างประตูดิ
แล้วแบบ มันแบบ ก็ดูดูแบบโอ้โหแบบไม่ไหวอ่ะ คือมันเก่ามากอ่ะเนี่ยเนี่ยพี่น้องดูดิ แบบหลุดหลุดลุยลุยด้วยเนี่ยดูดิ
ใช่ ดูข้างหลังข้างหลังต้องเอาเอาอะไรนะ
ดูดิ เออข้างหลังต้องต้องเอาผ้ามาเนี่ย
เดี๋ยว เอาเอาผ้าไปไปห่อไว้หุ้มไว้
อ่าไปห่อไว้เพราะว่ามันแบบ
<laughs> ให้แมวนอน
มันเก่ามากอ่ะ ก็เลยเดี๋ยว ไปดูเบาะกันหน่อยว่าว่ามันอะไรยังไงถ้าเกิดถ้าถ้าถูกใจราคาได้อะไรเงี้ยก็
ก็มี ที่เขาบอกวันนั้นจะมีหลัก
ก็ซื้อเลยอ่ะที่เขาบอกไว้ประมาณเจ็ดพันเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วกันว่าอะไรยังไงเดี๋ยวมัน ผม ก็ไม่ค่อยอยากจะใช้ตังค์เยอะเดี๋ยวรอดูว่า มันต่อรองอะไรยังไงได้บ้างอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงถ้า ถ้าโอเคก็ ก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่า ร้านที่ร้านที่ผมไปซื้อพวงมาลัยมา ก็โอเคเขาบริการดีอะครับแล้วก็เดี๋ยวลองลอง
อันไหนอะ
ลองคุยลองอะไรดูว่า ว่ายังไงเนาะถ้าถูกใจก็โอเค ก็ตามนั้นเนี่ยใกล้ถึงร้านละ เดี๋ยว เดี๋ยวผมรีวิวร้านให้ด้วยแล้วกันเผื่อคนชลบุรี มา ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าร้านร้านเนี่ยราคาพอๆกับในเน็ตเลย มันมัน แล้วเราไปสั่งในเน็ตบางทีรอช้าด้วยบางทีของสั่งมาแบบไม่ตรงใช่ป่ะส่งมาไม่ตรงปกอะไรเงี้ยแม่งโคตรเซ็งอ่ะ
อืม การ อ่าที่ร้านนี้เขาจะมีขายเบาะแล้วก็ใส่ให้ด้วย
ก็คือของแต่งทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวรีวิวเลยดีกว่า
ก็คือ
ว่าเขามีอะไรบ้าง เนาะโอเคสักพักหนึ่งเดี๋ยวถึงละแล้วก็เดี๋ยวเรา
อืม
ไปดูกัน ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับร้าน K Shop บางแสน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกัน เนี่ยนะครับคัมซิ่งก็คือขายอะไรแต่งอะไรเนี่ยหลายๆอย่างเดี๋ยวเราเดินดูข้างในกันนะครับ อ่า เจอพี่เจ้าของร้าน พี่พี่เคเลยใช่ไหมพี่
ครับ ครับผมครับ
ครับผมก็พอดีเรามาดูเบาะอ่า ผมอยากได้เบาะประมาณแบบว่าคือเปลี่ยนใหม่อ่ะพี่เป็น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 เบาะแบบก็ไหนๆเปลี่ยนแล้วก็อยากได้รถซิ่งอ่ะเนาะเบาะซิ่งอ่ะพี่มีแนะนำตัวไหน
ครับ ครับผม ตัวนี้เลยครับรุ่นใหม่
อ่ามาดูกัน
โวก้า
วอก้า
ครับ
Vorga นี่คือคือรุ่นมันใช่ไหมพี่
ครับผมครับ
รุ่น Vorga ก็คือเขาฮิตฮิตกันอยู่อะตอนเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่ ครับ
แล้วก็ อ่ะข้างหลังมีปักด้วย ก็คือมองมาจากด้านหลังมันจะเห็น เห็นโลโก้ เนี่ยมองมาจากกระจกหลังจะเห็นโลโก้ เนี่ยอันเนี้ยนะครับก็เป็นเป็น bride รุ่น vorga งานก๊อปอยู่แล้วที่เรารู้ๆกันอยู่งานแท้มันใส่กันไม่ไหวหรอก
ครับ
งานแท้ก็นู่นนะโอ้สี่ห้าหมื่นนะนะ
ครับ
สี่ห้าหมื่นก็อันนี้พี่เคขายหน้าร้านอยู่ทั่วๆไปเท่าไหร่พี่ รวมติดตั้งรวมรางรวมอะไรจบๆเลยอ่ะ
ตั้งแล้ว ที่แปดพัน
แปดพันประมาณแปดพันประมาณนั้นอ่ะแปดพันก็ ในเน็ตในเน็ตก็ก็ใกล้เคียงแต่ บางทีสั่งมาแล้วมันไม่ตรงรุ่นแล้วเราไม่เห็นงานแต่อย่างเงี้ยคือมันเห็นงานแล้วก็ก็คือพร้อมติดตั้งอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่
อ่าว่างั้นเถอะคือเราเราสมมุติว่าเราสั่งมาเงี้ยเราติดตั้งเกิดมันเพี้ยนเพลินอะไรงี้จบเลยนะมันเกมเลยนะแล้วกว่าจะเปลี่ยนกว่าจะอะไรก็โอเคเนี่ยผมเรียบร้อยแล้วแต่ผมมีส่วนลดพี่เคเขานิดหน่อย
ใช่ ครับ
ก็เลยก็เลยเราไม่บอกนะ
ครับผม
เดี๋ยวหน้าร้านมาคุยกันเองแล้วกัน อ่าร้านอยู่ตรงไหนครับพี่
ร้านอยู่เส้นสุขุมวิทนะครับ
เส้นสุขุมวิทเนี่ยเลย
ครับมุ่งหน้ามาจาก
เนี่ยครับ
ออกจากปากทางบางแสนก็มุ่งหน้ามาฝั่งขาเข้าชลบุรี
ครับ
ครับขึ้นมาครับ เก้าร้อยเมตร
สักระยะหนึ่งอ่า
ก็ถึงแล้วครับ
เก้าร้อยเมตร
ครับ
สังเกตง่ายๆทางซ้ายมือ
ง่ายๆติดกับร้าน
ติดกับร้าน
กาแฟชาวดอยครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
อ่าเนี่ยป้ายกาแฟชาวดอยติดกับร้านกาแฟชาวดอย แล้วก็ติดกับร้านขายยา
ใช่
อ่าสังเกตง่ายๆ
เห็น
ไม่ยากไม่ยาก
ครับ
ผมผมวิ่งมาคือแบบว่ามีมีพวกพวกกันเขาบอกมาเหมือนกันนนที่ทำล้อแม็กอ่ะ อ่าเขาบอกมาเหมือนกันผมก็วิ่งมาดูก็ก็ก็หาไม่ยาก พี่เคมี อะไรบ้างที่นี่ที่เน้นๆหลักๆอ่าที่เปลี่ยนกันเยอะๆขายดีๆอะไรประมาณเนี้ยดิฟฟง
เน้นหลักๆก็
Defi อะไรเงี้ย
ครับมีทุกอย่างครับ
โอ้โหดิฟ Defi นี่กระแสแรงมาก ถ้าสองสี่แปดอะพี่อยู่เท่าไหร่ครับราคา
ของปีแปดห้าพันห้า
ห้าพันห้าห้าพันห้านี่ก็คือพร้อมพร้อมติดตั้ง
ติดตั้ง
เป็น โอ บี ดี
โอ บี ดี ครับรุ่นใหม่
แล้วถ้าเกิดถ้าสมมุติผมจะใส่รถผมอย่างเงี้ย ไปตัดต่อ
ต้องเป็นระบบตัดต่อครับ
ไหวไหม
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว <laughs> คือพูดกระชาพี่เคบอกว่าถ้าจะเอา Defi อ่ะใส่รถเราอ่ะพี่เคไหวไหมไม่ไหว
ไม่ไหว
มันตัดต่อแล้วมันต้องไล่เยอะไง
ใช่
อ่ามันต้องไล่สายไล่อะไรเยอะมันจะมีบางคนที่เขารับทำอยู่นะพี่นะแต่ว่าถนัดใครก็ถนัดมันอะไรประมาณนั้นส่วนใหญ่ก็เนี่ยวันนี้ผมซื้อพวงมาลัยที่นี่ เนี่ยนะครับพวกพวงมาลัยซิ่งของแต่งซิ่งทั้งหมดอะไรเงี้ยมีหมดนะฮะก็ ทั่วๆไปเลยแต่ว่าตอนแรกดูเหมือนไม่เยอะนะแต่พอเข้ามาข้างในของเพียบเลยนะพี่ เนี่ยเพียบเลยก็ทุกอย่างอะครับในอุปกรณ์ซิ่งทั้งหมดอะอ่ะเข้ามาได้เลยนะฮะก็เดี๋ยว เดี๋ยวติดตั้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณพี่เคมากพี่
ครับผมครับ
ครับผม
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being
ก็หลังหลังจากเปลี่ยนเบาะมานะครับ ก็ feeling มันก็ประมาณแบบว่า <laughs> ไม่คือเอาในในรถอะมันดูแน่นๆเลย
เออ
เนี่ยมันดูแบบแน่นๆเลยอะแบบ
ใช่
หลัง เบรกมันจะชนกันเลยเพราะว่า
เออ
คือเบาะเก่ามันมันมันเล็กมันเล็กมาก
อ่ะ ดูดิ
แต่พอวัดไซส์แล้วเนี่ยพวกระยะระยะความกว้างเบาะเท่ากันนะ แต่ แต่เหมือนกับว่าคือตรงเนี้ยพวกปีกอะมันใหญ่
อืมเนี่ย
พอมันใหญ่ปุ๊บมัน แล้วมันมันพวกปีกอะ มันกระชับกับตัว
อืม
ทำให้ feeling มันรู้สึกว่ารู้สึกว่าขับ แบบยังไงว่าจะบอกยังไง คือยังยังไม่ชินแต่รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นก็คือแบบว่าเหมือนมันอุ้มตัวเราอ่ะ
ใช่ เออ
อ่า มันอุ้มตัวเราประมาณนั้นอ่ะ อ่ะก็สรุปกันนะครับสำหรับเบาะ อ่า bride vorga นะครับ bride ยี่ห้อ bride แล้วก็รุ่น vorga ก็ตัวนี้ ขับขี่ดีนะครับ คือเบาะเก่าผมมันมันมันตัวผมไปดูว่าคือเบาะมันเบี้ยวเบี้ยวด้วย ก็เลยแบบว่าอันนี้มันตรง เพราะมันเบาะใหม่อะเนาะอันนู้นมันหูยี่สิบกว่าปีละ ยี่สิบกว่าวะเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ปีแปดแปดอะจนตอนเนี้ยปีอะไรแล้วอะหกสี่อะไอ้ปีแปดแปดตอนนี้ปีอะไรสองพันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณนั้นอะยี่สิบยี่สิบกว่าปี ก็มันก็เบี้ยวมันก็อะไรเป็นเรื่องของมันอยู่แล้วปกตินะครับ ก็สรุปอันนี้ก็ ก็นั่งแล้วเนี่ยคือมันมันมันห่อกับตัว คือช่วงปีกมันเนี่ย นะครับ ปีกมันมันมันรับกับตัวทำให้มันกระชับขึ้น กระชับขึ้นก็คือแบบเหมือนกับว่ามันไม่เอียงไปไหนอะเอางี้ดีกว่า คือตัวมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้น แล้วก็ ตรงนวมผ้ามันนิ่ม นิ่มสบายนะครับ แล้วก็หลัง ดันหลัง ดันหลังให้มันแนบกับเบาะเป็นเป็นเป็นแนวตรงเลยก็คือเหมือนกระดูกสันหลังมันจะไม่เสีย เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนึงละกันนะครับ หลังจากใช้งานไปไปสักระยะหนึ่งว่าความแตกต่างระหว่างระหว่างเบาะ เบาะแต่งกับกับเบาะธรรมดาเป็นยังไงนะครับ ก็ อันนี้ด้านในจะแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดถ้าเรามองมาจากด้านหลัง มันจะเห็นโลโก้บายอยู่ เนี่ยแต่กระจกผมมันไม่ค่อยใส เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เรามาอัปเดตกันให้ดูสำหรับ อาร์ แซด วัน คันนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ตามกำลังตามงบนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะดูด้านคนนั่งกัน ก็จะประมาณนี้สวยงาม สวยเลยแหละ หล่อเลย แบบดูแบบดูมีชีวิตชีวาแบบดู ดูเหมือนแบบรถใหม่ขึ้นอ่ะ เพราะว่าของเก่ามันแบบว่ามันเก่าๆเก่ามากๆแล้วอะเนาะ อันนี้ดูแบบ หรูหราเลย นะฮะ ก็โอเค ปิดคลิปกันตรงนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนเบาะ by vorga รุ่น vorga นะครับ ร้าน K Shop แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ โอเค ขอบคุณมากๆครับ จาก Freedom Bike Thailand Channel ครับ